ล่า
แขกเขากำลังเดี๋ยวอันนี้ออกไป
นั่ง
ฮะ
ยังเอากันยังเอากัน
ยับเขาในใน ยับเขาในในมัน
นางเอากันแนว
บ่เห็นพ่อใหญ่พันธุ์บ่
เห็น
คันเขาเอิ้นกินเขาบ่
ตอนแรกที่ส่งอัน
คันเขาเอิ้นกินเขาบ่กินมันก็แล้วตัวเนาะคน
มึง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 เอาไปซอยซะกูกูสิไปธุระทั้งหนา
เขาเอิ้นเขาแปลว่าแล้วเลย
แกเพิ่นแบบใดมีแต่
เห็นแต่ยางออกไปทั้งโลกศพคนเรียวอยู่
ผู้ใดบ่กินก็
อ่ามานั่งจ้า
อืม
มานั่งนั่งไหนสามนั่ง
มายังมา
มาแล้ว
นั่ง
ไปแล้ววัน
เออหลายอยู่ผู้ใดก็หลายอยู่
มีตัวเอากิน
ว่าจะเขาสิห่อพัดมีเลย
แดกก็กันเสีย
นั่งรถจ้า
อยากกันกิน
จ้า
หืม
โลด
ว่าจะเขาสิห่อพัดมีเลยนะปุ่น
ต้องเอาตัว
บ่ต้องเถอะไปโรงเรียนก็ไปไม่สี
ก็มอบให้อาโต้งแล้วล่ะ
นั่งตอนนั่ง
กับลุงหวอครับ
จ้าหานางดิ
คุณลุงหัวเขาเป็นเจ้าภาพ
เออถ้าเอาตอนกูเลื่อนประเด็ก
เขาว่ามันหึ่นอยู่เลย
หืม
หึ่งอย่าง
มันพอ
เวลามากมาเดี๋ยววอแมงว่าลุงวออยู่
เออก็ลงเลยไก่ไปรถเล่งข่อยนี่แหละมากินที่แล้ว
มานั่ง มานั่งชักลุงพันธุ์ดีค่ะขันลุงพันธุ์ออก
ค่อยบุญแล้วก็มากินบ้านเฮาก็เลย
อืมสิเป็นหยัง
น่ะ
เอาแม่ละบุญบานลงเลยจันคือสิใส่ยักหาสิบบาทตัว
เอาตรงโทรหาบัง
เอาโจกว่า
นะคนหลวง
เอาโจกไม่แห้งไหลสดมันเข้าหาสิบบาทแล้ว
โหล
อุ้ยยังหรอ
ครับ
ลงเพจไปพงสิพวกเนี้ย
เอาอยู่เกษตรนั่นแหม
อันนี้เนาะ
เออ
คนมันไปบอก
แล้วกินข้าวง่ายก็กินข้าวอยู่นี่นะ
อืมมุกยังไงอากาศมันอุ่นจน
มากินข้าว
มันห่อนอยู่
แต่ให้มันดู
เมื่อเราไปตากแดด
ถ้ามันถึงโง่มากเหมือน
เออมาจะดำหน้า
มันหลังนะมันจะทำหน้าปลาปี๊บ
เอาไปไปแหละเขานั่นโอ้ย ออกหลายชุดแล้วคนบ้านลูกคนไม่ได้ไง
คนถ่ายรูปก็ถ่ายรูปอยู่
ตายรวมมาเฮี้ยงกับประเดี๋ยว
อันชาเทือที่สองวันนี้ไปสองมายั่งเลยบุญ
ได้มาทางออกเถอะ
มาแล้วอยู่เงี้ยกำนันเงี้ยตะปีกแล้ว
เที่ยวที่แรกรับสมมติเที่ยวที่สองไปสองมายั่ง
แม่มึงสีหน้าตาทางแต่ละคนบ่คือบ่คือเฮาดอกหญิง
นี่จะคน นี่จะคนสาวสาวมองมอง
บ่เอายางลงไปเบิ่งมันน้ำเกียงพี่นั่นลงลงดูเป่งออกบนไหนนี่ต้นยางนี่แม่
เบิดแล้วเบิดปัญญาแล้ว
มันก็พ่อมันถึงเขาก็พ่อเขาอันนี้มึงพูดว่ามึงไปปีนน้ำใส่เขาอยู่ที่นี่
มัน ถอนมัน
ตาหน้ามากินในเงี้ยนี่ก็มี
ถอนมันปีนั่นมันยังว่าได้หัวอยู่เด้อได้หัวมันอยู่เด้อ
กูเอาให้ลูกฟังแล้วลูกหัวควรอยู่
วันนี้งามกับบ่งาม
อืม
อ้าวอีกละ
อาข้าเฮ็ดหยังกับบ่ขึ้นบ่เกินข้าเอ้ยเห็นหน้านางเลี้ยงกับบ่จบจักปีที่ปีนั้นกับบ่จบสวมให้
มาท่านหาดอก
กินแต่ถุงมันเยอะถุงมันแตก
เขาออกหมดแล้วตัวตาไว้กินเอาไป
ปีนั้นบ่จบกับบ่ได้ลงทุนหลายปานนี้เด้อ
อืม
ทีเดียวเลยที
เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าตามซื้อกาครับ
ปีนี้จะหมดจะหมดสองหมื่นไปแล้ววะ
เขาบ่บอกไปกินเขาบ่บอกไปกินข้าวสิคุณยายท่านไม่ได้ไปถ่ายไปกินแล้วเนาะ
สองหมื่นก็จังว่า
อากาศมันก็.